ถ้าสุนัขที่คุณรักจู่ๆก็กลายเป็นสัตว์ร้ายที่น่ากลัว คุณจะทำยังไง เจ้าทองโกลเด้นแสนรู้ที่เคยแสนดี กลับเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ทุกคืนตอนตี 3มันจะไปยืนเห่ากรรโชกหน้าห้องนอนลูกสาววัย3 ขวบอย่างบ้าคลั่ง เสียงคำรามที่รุนแรงทำให้พ่อแม่หวาดกลัวจนถึงขั้นเตรียมจะยกมันให้คนอื่น เพราะคิดว่ามันเริ่มก้าวร้าว และเป็นอันตรายต่อเด็ก แต่ก่อนจะตัดสินใจทิ้ง พ่อได้ลองเปิดกล้องวงจรปิดดูภาพย้อนหลัง และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เขาถึงกับเข่าอ่อน จนทรุดลงกับพื้น ในความมืดสนิทท่ามกลางภาพขาวดำไม่ได้มีแค่เจ้าทองที่ยืนอยู่ตรงนั้น แต่มันมีเงาดำลึกลับที่ดูไม่ใช่มนุษย์กำลังเอื้อมมือยาวเหยียดเข้าไปหาลูกสาวที่กำลังหลับไหล เจ้าทองไม่ได้เห่ากำแพงเปล่า แต่มันกำลังแยกเขี้ยวสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น มันกระโจนเข้าขวางเงาร้ายนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้จะถูกแรงกระแทกมหาศาลจากสิ่งที่มองไม่เห็นจนตัวกระเด็น แต่มันก็รีบลุกขึ้นมาปกป้องดวงใจของบ้านไว้จนวินาทีสุดท้าย สุนัขที่พวกเขากำลังจะกำจัดทิ้ง คือฮีโร่ตัวจริง ที่ยอมแลกด้วยชีวิตเพื่อสู้กับวิญญาณร้ายแทนทุกคนในบ้าน อย่าเพิ่งตัดสินใจทิ้งเพื่อนแท้ เพียงเพราะคุณยังไม่เห็นสิ่งที่เขากำลังเผชิญเพื่อปกป้องคุณ